เอออะ
อ่าเมื่อวานนี้ครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองคายนะครับพร้อมคณะติดตามปัญหาการส่งออกและเร่งรัดการพัฒนา One Stop Service ครับระหว่างไทยลาวจีนขอให้ขจัดปัญหาด้านเอกสารลดขั้นตอนลดเวลาการนำเข้าและส่งออกให้น้อยลงครับโดยรัฐบาลนี้นะครับพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวและก็เรื่องอุตสาหกรรมให้เดินหน้าไปพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตหลายขึ้นกว่าเก่าครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับที่ห้องประชุมนาคราชนะครับสำนักงานศุลกากรหนองคายตำบลหนองก่อมเกาะอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับและการรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะนะครับก็ได้หารือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดหนองคายนำโดยนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายติดตามประเด็นการปัญหาการส่งออก ขั้นตอนพิธีการศุลกากรการค้าชายแดนและการพัฒนา One Stop Service ครับระหว่างไทยลาวและก็จีนนะครับซึ่งเมื่อครั้งที่นายกนะครับลงพื้นที่หนองคายเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาภาคเอกชนในจังหวัดนี่ได้ขอให้นายกรัฐมนตรีผลักดันให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการแก้ ระเบียบกฎหมายที่ยังเป็นอุปสรรคในคุณนิชา
ค่ะ
และก็มีการเร่งดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว หนองคายเวียงจันทน์แห่งที่สองวัสันว่าให้แล้วเสร็จพร้อมกับการก่อสร้างรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคายนะครับ
ค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นหนองคายค่ะ วงเงินกว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการเร่งรัดให้แล้วเสร็จสามารถเปิดให้บริการประชาชนได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนเรื่องที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนค่ะ ท่านนายกบอกว่าเป็นเรื่องของการพัฒนา One Stop Service ค่ะเพราะว่าทุ่มงบเรื่องของการคมนาคมไปหลาย
อืม ครับ
บ่ว่าสิเป็นการสร้างสะพาน รถไฟทางคู่ แต่ถ้ามาติดปัญหาเรื่องของความบ่สะดวกสบายในการส่งออก ก็สิเสียหายหลายค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องมีการแก้เรื่องของการลดขั้นตอน
ว่านดอก ครับ
ลดเวลาการนำเข้าและส่งออกให้น้อยลง ถ้าติดขัดในด้านใดนะคะ ก็ขอให้แจ้งกับท่านได้เลย ส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนเมืองรอง เพราะว่าจังหวัดหนองคายถือว่าเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
อืม
คนไปเที่ยวหลาย โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ ไปเที่ยวงานประเพณีออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลกค่ะ
ครับ
ท่านนายกบอกว่าอยากให้ขยายงานประเพณีแบบนี้ไปจังหวัดอื่นๆพร้อม
อืม
ให้ทางจังหวัดประสานความร่วมมือกับพาณิชย์และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
จัดปฏิทินกิจกรรมและประชาสัมพันธ์ว่าจังหวัดใดมีอีเวนต์อย่างแน่นะคะ และก็มีแผนที่สิเชิญทูตพาณิชย์จากประเทศต่างๆไปทำธุรกิจค้าขายเชิงรุกหลายขึ้น
ครับ
ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
โปรโมททุกๆเดือน นะครับ ทุกๆอีเวนต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับทุกๆจังหวัด นะครับไม่จังหวัดจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่เนี่ย เพื่อให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง นะครับดังนั้นผู้ว่าการท่องเที่ยวเองก็จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เฟ้นหา นิทรรศการหรือว่าเทศกาลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ทางรัฐมนตรีเองท่านเองท่านให้ความสำคัญนะครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่าง ที่จะช่วยกันโปรโมทนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์เองทางท่านภูมิธรรมเองก็ มีแผนงานที่จะเชิญทูตพาณิชย์ ของแต่ละประเทศเข้ามาภายในเดือนหน้านี้แหละแล้วมาทำเวิร์กช็อป แล้วก็เฟ้นหา champion product ของแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ เพื่อที่จะไปขายต่อ ให้กับชาวโลกได้ นะครับ เราจะทำธุรกิจ ค้าขาย ในเชิงรุกขึ้น กระทรวงต่างประเทศเองก็จะเชิญทูตานุทูตของประเทศเราที่อยู่ในประเทศต่างๆ กลับมาภายในเดือนหน้าเหมือนกัน แล้วมาพูดคุยถึงเรื่องของขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบ
ถ้าสมมติว่ารถไฟความเร็วสูงขอนแก่นหนองคายแล้วก็คือความรวดเร็วก็สิเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมาฮอดอยู่ที่ขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากนั้นขอนแก่นหนองคายก็สิตลอดระยะทางจนฮอดพู้นก็คราวเดียวนั่งฮอด
ค่ะ ต่อไปเราก็ไปเที่ยวเมืองจีนได้พร้อม
อืม
เนาะเดี๋ยวเราไปจีนกัน
ก็สิได้ไปหนีหาวว่าสิหาวพู้นแหล้วเนาะธรรมดาเดะ
โอ้ <laughs> ไปเวียดนามก็ได้